โอ้ไอเฮียก็ถึงแล้วอ่ะ
คำเตือน มีคำหยาบคายในคลิปน้องๆหนูๆที่เพิ่งเกิดมาบนโลกใบนี้ ควรใช้จักรยานในการปั่นเอ้ยใช้วิจารณญาณในการรับชม และควรให้พ่อแม่มานั่งดูด้วยเพื่อคำแนะนำนะจ๊ะ
เช้าเหรอ น้องอาจจะสงสัยว่าตอนนี้พี่อยู่ที่ไหน ก็พอดีอ่ะ พี่เป็นหนี้ในระบบหนึ่งร้อยกว่าล้านนะครับ เออ แล้วพี่ไม่มีปัญญาใช้เงินนะครับ พี่ก็เลยต้องมาเล่นเกมแห่งความตาย Fish Game นะครับ เกมปลา เออ ไอ้เหี้ยโคตรก๊อปเลยว่ะไอ้สัสเกมนี้นะครับ มันก็ทำมาจากซีรีส์ใน Netflix นะครับ เรื่องหนึ่งที่ว่าถ้าเราชนะเกมนี้เนี่ย เราจะได้เงินมหาศาล แต่ถ้าเกิดเราแพ้เราก็จะตายห่าเลยนะคะวันนี้เกมก็จะเริ่มแล้วผมมากับแฟนผมด้วยนะ แต่แฟนผมไม่รู้อยู่ไหนแล้วหาไม่เจอคนเยอะชิบหายเลยไอ้เหี้ยอีกสามวิเกมเริ่มแล้วเริ่มเลยละกัน <laughs> เริ่มแล้ว อันนี้เกมนี้นะครับ จะชื่อว่า A E I O U ก็คือไอหุ่นโง่ๆนั่นน่ะ ถ้ามันหันหน้ามาเมื่อไหร่อ่ะ เราต้องห้ามขยับตัวไม่งั้นเราจะโดนยิงตาย ก็ถ้างงก็รอดูเลยว่าเป็นยังไง อีกสี่วิแล้วนะอีกสี่วิแล้วนะห้าสี่สามสองหนึ่งยังยังหนึ่งอ่ะเริ่มแล้วเริ่มแล้ว มันจะร้องเพลงนะครับไอ้นั่นอ่ะ ไปไปวิ่งเลยวิ่งเลย เฮ้ยเฮ้ยขยับแล้วทุกคนมาหันหน้ามาแล้ว ก็ดูตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดมันขึ้นว่ากิน กินก็คือไปได้เลย วิ่งเลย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 หยุดเลย สีแดงนะโดนยิงตาย โอ้โหตายโหกันทุกคนเลยพวกมึงอะอดปลดหนี้อะไรเฮีย ไปเลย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  ร้อยร้อยตาย ไปเลย ไปเลย เฮ้ย นิ่งนะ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  นิ่งนะ เฮ้ยมึงอย่าล็อกเร็วดิไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูก็ตบปากมึงให้หรอกเอาตายตายกันหมดเลยอย่างนั้นนะ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลย มีคนตายกันเต็มไปหมดเลย ไปเลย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  โอ้โหว้าวว้าวว้าวไอ้เหี้ยนั่นอยู่นั่นอยู่เลยกูว่าตาย ว้าวว้าวกูรอดแล้วไอ้สัส จะไม่หรอ แล้วถ้าเกิดกูออกไปจะเป็นไรปะ ว้าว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  ว้าว ไอ้เหี้ยนี่แม่งก็ตบหัวกูตายหาไหนเหี้ยคนตีห่าไหนอ่ะ ดูทรงไม่น่าลาดอีกสองวิไอ้เหี้ยเรียบร้อยตายห่าเออเอาไอ้เหี้ยแล้วกูตายได้ไงวะ เล่นแค่นี้เหรอ จบแล้ว What เล่นแค่เนี้ย กูก็ได้แค่จะเรียนอะไรให้เล่นเยอะๆไอ้เหี้ย โอ้ เออเล่นอีกสักรอบแล้วกันยังไม่มันเลยอ่ะยังไม่มันเลยโอ้เวลามันก็ช้าเกิน หันไปหันไปหันไปนะหันไปนะ อ๋อเดินทำเหี้ยอะไรกันล่ะเอา ไปเลยไปเลยไปเลยเขาก็บอกอยู่ว่าห้ามเดินนะ เรียบร้อยเออเว้ย เอาเอาเอาเดินกันทำไมเอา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 จู่ๆก็ข้าง เอา โอ้โอ้เอาโหมึงอย่าถึงสติแตกเดินกันที่เอา โอ้อยากรอดไง ตายกันเรียงตัวเลยอ่ะ โอ้ my god ใจเย็นอ๋อไม่ <laughs> มึงฆ่าแฟนกูเหรอ โอ้ไอเฮียก็ถึงแล้วอ่ะ กูถึงแล้วอ่ะเฮ้ย คือมึงก็วิ่งแค่เนี้ยเหรอวันวันที่หนึ่งมันก็มีแค่วันที่หนึ่งเลยไอ้เฮียอันนี้อะไรเนี่ย อะไรอ่ะมันคืออะไรเออมีหน้าใครด้วยอ่ะเอ้ยคนหลอนนะทุกคน โอ้ โอ้ชนะได้นู้นได้นี้หน้ากากชมพูหน้ากากสีฟ้า โอ้กูไม่ต้องใช้อ่ะสักอันนะจริงๆกูคนเดียวก็เอาอยู่ไอ้สัส ไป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 อ่ะไปฮู้ฮู้ แต่เมื่อกี้กูถึงเส้นชัยกูตายได้ยังไงวะกูยังงงอยู่เลยไอ้เหี้ย กูก็ตบเกมแม่งให้เอาไอ้สัสไอ้เหี้ยกูกระโดดเข้าเส้นชัยแล้วกูยังโดนยิงอ่ะมันคิดดูแล้วกัน กูตายได้ยังไงกูก็ไม่รู้ หัวร้อนน่ะ ตายฮะตายตายนะตายนะ เอาเอามึงสติแตกเหรอวะ ฮู้ฮู้ หันไปดิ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  เออ เอาเอาเดินกันทำไมอะเอา มาเล่นให้ให้กูเล่นแค่นี้แหละไอ้เหี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรให้เล่นละมีแค่นี้ละ เอาเอา เออยิงนะยิงนะยิงนะ เอาเดินเข้าเส้นชัยเลย โอ้ก็เหลือแค่นี้อ่ะเฮ้ยหันไปดิ โอ้โห easy แล้วถ้าเกิดกูวิ่งอ่ะไปล่ะจะตายหรือเปล่า โอ้